กราบนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ หลวงปู่ปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ และกราบสวัสดีท่านพี่ใหญ่ ท่านอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ คุณครูทุกๆท่าน พระอริยะทุกๆท่าน และผู้ฝึกปฏิบัติทุกๆท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวเจริญขวัญเพชรเจริญสุข รหัสประจำตัวพระอริยะ หกสิบหก ขีดศูนย์หก ขีดหนึ่งศูนย์ ดิฉันได้สมัครเข้าฝึกปฏิบัติเพื่อเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน โดยมีพระโสดาบันเป็นที่เริ่มตามแนวทางขององค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่าน เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการแนะนำของพี่ที่เคยทำงานด้วยกันนะคะ คือพี่สุวลีค่ายกนกวงศ์ พอมาวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันก็ได้เข้ากลุ่มห้องฝึกกลุ่มย่อยนะคะ โดยมีคุณครูนิดากุลทุนทองเป็นผู้ฝึกและดูแลให้คำแนะนำปรึกษาเกี่ยวกับการฝึกปฏิบัติ โดยคุณครูจะให้เลือกรูปภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงหนึ่งรูปค่ะ เพื่อฝึกจับภาพพระรูปพระโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้แนบจิตแนบใจ ซึ่งตัวดิฉันเองก็ตั้งใจไว้อย่างแน่วแน่เลยว่าตั้งใจว่าชาตินี้จะขอเกิดเป็นชาติสุดท้าย เพื่อกลับบ้านแดนพระนิพพาน และได้อยู่ใกล้ๆหลวงพ่อฤาษีลิงดำ จึงได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณครู และส่งการบ้านทุกวัน ก่อนการฝึกปฏิบัติ ดิฉันจะกราบพระขอขมาพระรัตนตรัย ขอพระเมตตาขอพระบารมี ขอพรจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้โปรดสงเคราะห์ดวงจิตของลูกเนี่ยให้เห็นภาพได้ชัดเจนแจ่มใส และก็ได้ถวายบุญต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และองค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำทุกเช้าเย็นนะคะ แล้วก็ได้แผ่บุญแผ่กุศลให้เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ ต้องทำประจำกันบ่อยๆค่ะ แล้วโดยแรกเนี่ยก็จับภาพได้ได้บ้างไม่ได้บ้างในช่วงแรกๆ สองสามวันแรก แต่ก็ไม่ได้ละความพยายามก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณครูนิดานะคะ เพราะว่าจิตตั้งมั่นแน่วแน่ว่าจะมุ่งตรงต่อพระนิพพาน ก็คุณครูท่านก็แนะนำว่าไม่ให้เครียดให้ทำใจให้เบาให้จิตใจสบาย ก็ทำได้ได้สามวัน วันที่สี่ก็เริ่มดีขึ้นจิตมันก็จะเริ่มนิ่งแล้วก็มีสมาธิก็จะจับภาพได้ทุกครั้งที่ระลึกถึงการจับภาพพระก็จะเห็นภาพพระตลอดทั้งวันที่ควบคู่กับการทำงานนะคะ ก็จะมีบางครั้งที่จะเผลอบ้าง แต่ก็พยายามดึงจิตกลับมาจับภาพพระต่อ แล้วก็จะมีการฟังธรรมกับของหลวงพ่อควบคู่กันบ้างสลับกันนะคะ แต่จิตก็ยังจับภาพพระอยู่ แล้วก็พอฝึกมาได้เจ็ดวันเข้าวันที่แปดจิตก็เริ่มเกิดกิเลสคิดว่าเพราะเดือนแรกตั้งใจว่าจะขอให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ได้พระโสดาบันเนี่ยภายในเจ็ดวัน แต่เริ่มพอไม่ได้ก็สงสัยว่าเออไม่ได้แล้วมั้งแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ตั้งใจปฏิบัติต่อแล้วก็ดึงจิตกลับมาว่าไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเกิดแล้วก็ปฏิบัติเรื่อยๆขอเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเพื่อเข้าสู่พระนิพพานจนมาวันที่เก้านะคะตรงที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งเป็นวันพระเช้ามาตื่นเช้ามาก็จะรู้สึกว่าจิตใจเบิกบานแจ่มใสได้ทำบุญใส่บาตรตอนเช้าสวดมนต์สมาทานพระกรรมฐานนั่งสมาธิเนี่ยถวายบุญแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วก็แผ่บุญให้เจ้ากรรมนายเวรจิตก็จะเริ่มเป็นสมาธิและในขณะนั่งสมาธิจิตก็จะจับภาพเริ่มเห็นแสงพระฉัพพรรณรูปขององค์สมเด็จองค์ปฐมปางพระวิสุทธิเทพเป็นต้นแบบที่เลือกที่จะจับภาพพระแต่ก็ยังทรงอารมณ์ได้ไม่นานคุณครูส่งการบ้านคุณครูก็แนะนำว่าให้ส่งอารมณ์ให้ได้แล้วก็ทำใจให้สบายเบาๆจนถึงวันที่สิบเอ็ดก็เริ่มนั่งสมาธิก็เริ่มพอจิตนิ่งจิตนิ่งก็เริ่มที่จะเห็นภาพเป็นเป็นองค์แก้วเป็นองค์สมเด็จพระพุทธชินราชที่วัดท่าซุงแล้วก็ค่อยเห็นเป็นสรีระสังขารของหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็น้อมกราบน้อมกราบด้วยความปิติน้ำตาก็ไหล ตั้งอธิษฐานจิตว่าขอเกิดเป็นชาติสุดท้ายเพื่อจะได้พบพระนิพพานและได้อยู่ใกล้ๆกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำตลอดไปก็ฝึกจนไปเรื่อยๆพอวันที่สิบสามก็เห็นภาพพระได้ชัดเจนแล้วมีความรู้สึกว่าตัวมันก็จะลอยๆไม่ติดเก้าอี้แต่ว่ามันเหมือนจิตกับกายหยาบที่นั่งอยู่มันเหมือนแยกกันก็ไม่ได้นึกถึงอะไรก็ฝึกปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนปรึกษาคุณครูแล้วคุณครูก็ให้แนะนำว่าให้ส่งอารมณ์มาให้ต่อเนื่อง